เอาหนูหมดแต่ทมขาดไว้ เอากระตุกมาแต่ใช้อัน มันคือบ่ไม้ค่ะ
มันกระตุกน้ำจะบ่ ตุกหายังสิบ่ใหม่บ่
บ่จ้องหมอนนะ
เออ
เป็นยัง
กราบสวัสดีรอบแรงๆจ้ะทุกคนจ้าถึงเลิกงามยามดีแล้ว
สวัสดีจ้า
เลิกงามยามดีในการจกเต่าแล้วจ้า
จกเต่าเด้อจ้า มาเด้อจ้าไผสิจกเต่าซอยจ้า
เออ มาเด้อมาเด้อทุกคนเด้อ
ขาดเอาไปก่อไอ้ร้อยเยอะนะ
อยู่ในเซอร์อันนี้นะ
แล้วมันอะไร จะเอา ก็ทานลงไปอยู่ข้างคานนี่กลัวมันหมอดได้ไผ่มันจะแล้ว
โอ้ยยังฮ้อนวุ่นๆอยู่เอายังมาหมอด จากมือแล้วหาอัดนี่นะบ่ได้ฮอดทีด
โอ้มันไก่เสียหอดคิดบ่ได้หวานนี่จักมือเลยจ้ะวะ ตั้งหลังจากเขาบ่ได้หวานนี่มันได้มือเลย
ตี โอ้ยเต่าหน้าเฮ้ยเฮ็ดได้ซะ เราจะมาลุ้นกันนะครับทุกคนว่ามันจะได้กี่สอบเนาะเต่าบักลวงบักลายบักใหญ่
บ่หวานบ่หอดก็ยานะคันเอาท่านนี่ก็มอดเอานะ ท่านนี่ก็มอดเอานะ
มันจะได้จักสอบนะจ๊ะทุกคน เริ่มทยอยเอาออกมาแล้วนะจ๊ะทุกคนจ้า
มันบ่มอดอยู่ในอัด
บ่มอด
มันหอนวุ่นๆได้ซะ
หัว ของไหนมันฮอดเฮ้ย
มันระยะมันหักได้แค่หอนไปเลยได้
แล้วสิค้านเขาบ่นี่นะแล้วสิค้านเขา
เออ
เอา
มันเป็นหยัง บ่ลบคนอีกแล้ว
คือบดจ่อรถเออ
บ่แล้วยัดให้ลูกกับเจาะเบิ่งซิก่อน ถ้ามันลุกกับบ่อน เจาะกว้างแล้วเฮ้ย
ความยาวของเต่านะคะท่านผู้ชม รถเลอเปอร์เสือมักจ่า ยาวอยู่500เมตรตั้งแต่เต่านี่มันจะบรรลุนกันว่าจะได้กี่สอบเนาะ โอ้ย นี่ก็เบิดมือหนึ่งแล้วนี่เพื่อสวดออกมานี่ก็ได้
ฮะ
เบิดมือหนึ่งแล้วนี่
ยังหนึ่งนั่น
ว่าเพื่อสวดขี้ดินนี่ เบิดไปละมือหนึ่ง อันนี้นะหูไพ่เก้าบ่
อ๋อ
เอา
มันจกที่ดีกันมาแล้วคูดไว้ ก็ไปมอบถึงนะ ก็ไปที่ดินนี่
ลมนะวูบวงมันนอนนะคะ ปืนตาคำยา
บ่เหมาะสันท่านผู้ชมเอ้ย เตาเพิ่นก็ได้
ศูนย์มือ
ยังควันอยู่ตรวจสูดเอาอันน้ำหวดเอานะจ๊ะนี่นะ
ไล่คุกเอาน้ำไผ่บ่
หมอเด้อแต่นี่ไผเด้อ
<laughs> โห
เนี่ยตอนนั้นนะ
เออ มันก็ยังสิเป็นตาจกต่ออยู่บ่คันนี้นะบ่
ลุกลงเลยฮะ โดนเดี๋ยวนี้แล้วแต่มันมีหมอดนะปวดมันนี่
สาดเข้าไปที่เอาน้ำสาดเข้าไปต่อ
อยู่เนาะ
นี่นี่กัน
ตัวลุกจังหมอดเอานะ
ถอดหัวแหลนเลยนี่นะ
ยังควันตรวจ น้ำหวดนะจ้า
นี่ตัวสุ่มนี้มันแดงๆนี่ ตอนนี้แหละโดนโกนมันนี่แหละ โดนโกนมันนี่
โอ้ย ยัง
เชียว
โอ้ย ยังอยู่ครึ่งนึงเนาะ
อยากได้ไหม มันโกนมันหมดอ่อน
สูตรนี่แหละสูตรมอดนะลูกเนาะ
เอาเจ้าเอาไปตอนนี้
<laughs>
อ้าดีดาโอ้นั่นตั้งแดนบ่เอาอยู่ก็หืน
ใหม่ครึ่งนึงเนาะ แม่นทำพญานาคท่านผู้ชมเอ้ย
เนี่ยน้ำไผ่เด้อเตา
<laughs> เฮ็ดจึงปึ้งอยู่
ไม่ได้หาเก็บของทาน มันปนที่
ที่ดินเนี่ยก็ครึ่งนึงเนาะ
ที่ดินครึ่งนึงแล้ว นี่ที่ดินที่โจกเอาแต่เต่าช่วงนี้นะ
สก่อน สำรวจเบิ่งสก่อน
อุณหภูมิเป็นอะไรผ่านหรือว่า
<laughs> เป็นตาเข้าไปอบผิวแท้ <laughs> ตายแล้วนี่นะ
นักหัวเขาไปมีข้าว ออกมา
<laughs> แต่ว่าขาวแท้ๆเลย
จะเอาเสียบเอาไว้อยู่เนาะ
<laughs>
ออกมาว่าทันเด้
นี่เอาไปมอดเอา
อ่ะโอ้ย โห ทีมมอด
มันฮอด
มันมามอดกันโกนมานี่นะ
โห
มันก็สิลุกวุ่นๆแบบนี้
<laughs> ยังเป็นตอนอยู่ ยังเป็นท่อนอยู่เนาะ
มันมามอดก็สิทอน
อ้าวมอด
ตัว
<laughs> นายฮ้อยเคน นายฮ้อยตุ๋ยบ่แม่นนายฮ้อยเคน รุ่นผ่าอัดปากเอาบ่อยู่พี่น้องเอ้ยต้องผ่าตัดแพะผ่าแพะตะโลอัดสี่หาซ้อนเนาะ มันจังสิได้ โพดโพ
ในห้อยเห็ดแล้ว
เอา โอ้ ควัน ควันถ่านควันเตา ว่าจกเต่าพี่
ยาว
แกเข้า
ขายบ่
อืม
เออคือว่าอันนี้เขาซีแล้วแล้วเขาไปขาย
คันเขาซื้อแล้วก็เอาไปใช้
เออ
เขาซื้อเขาเอาไปใช้
เพื่อสิเบิดพี่น้องเอ้ยผู้เต่านะบ่แม่นของคอย ยาวอยู่10 กิโล ยาวโพดยาวโพ แปลงร่างเป็นที่เรียบร้อย สิเข้าบ่นี่นะ
ชมเด้อชมเด้อ จากนาที
ว่าอยากจะซุกอยู่เดี๋ยวนี้นะ มาเด้อ ไปสิซื้อถ่านก็มาเด้อสิซื้อขายสอบละพัน
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอบผิวอ่ะ
ไปอยากอบผิวก็มาได้จ้ะมีเตาอบ
ตอนนี้
ตอนนี้เด้อมื้ออื่นมันเย็นนะจ๊ะ มาตอนนี้เอาเด้อ
ตายเลย
คู่เอา จะหลงมือ
อันสิได้จักนาที เตาอบออกมามันสิบ่ดอนบ่ ทรงดอนเนาะออกมานี่เนาะ
โยนมาเลย ลบเอา โยนออกมา
มันดาบเบิดแล้วจะตุ๋ย ดาบเบิดแล้ว
จักแล้วเฮ้ยบ่จัก
อันนี้บ่แม่นพื้นไผบ่
บ่ดับสบายมันจะเจ็บเลย แต่คุณจักแต่ว่าถ้ามันบ่ดับมันก็หอบเออ
โอ้ อาจจะมาน้องเออบ่บ่
ในละ
มันเป็นแบบนี้ลบสายมันออกมาแล้วมันทอน
ได้แต่ตัวตบเทียงว่ะ
ใครจะมีลม
เข้าไปนครทำอยู่นครไผ่ ตายแล้วเนี่ย
ตายเลยเนาะ
ยกหนึ่งหมดเพราะมันมีได้
เอาคือสิมาหน่อยถ้าจะตูดว่าแล้วสิเบิดเลย
ตัวนี้ยังนี่มันไหนเพิ่นนั่น นั่นจะเบิ่งในนั่นนี่
โอ้ยบ่เห็นซะพี่น้องเอ้ย
เต่าตัวนี้มันก็ได้นั่น
โอ้
ไม่เต่านี่ มันเบิด
ทุบ <laughs> ทุบ
เสียดายแห้งเนาะ
กันเจือนพนีกระแตกพี่น้องเอ้ย แตกมาเลยโอเคอีกมันพอสิได้การเจือนซะมันนี่ก็ได้ แตก โคตรเต่าใหญ่ เต่าใหญ่จ้า
ฮ้อนฮ้อน
ฮอนฮอนพามาหาเก็บถ่านบ่
ทั้งเก็บทั้งลงอ่ะ
ดังละปื้อปื้อนะ รอบหนึ่ง แป๊บนึง
ออกได้เลยล่ะปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยจะกินยำวุ้นเส้นเผ็ดๆได้ไหม
ไม่นั่นเห็นมีแต่อยากนอนเด้อ มาอยากกินยำเด้อ
เต่าน้ำกล่องหินในจกงามเลยก็ได้ล้านอันนะ ไม่เด้อ
พอดีจะออก
เก็บจำนั้นพอดีเจ็ดตุ๋ยอันนี้มันง่ายโคตร
มันน่าเนาะ
น่า
เต่าอันนี้นะมันลอยสีเลยเนาะ
ทักมีทักมาแล้วมีได้เอ็ดที่ข้าน อยู่ซื่อ
เต่าโน่นนี่คือต้องลอยสีเนาะ
100 ปีพอทุบเลยแหละ
มันก็ขาวดีกำบัง
ทุบกับขั้นปั้น เมื่อย ให้ที่กันปั่นง่าย เมื่อยถึงจะปั่นเต่านั่น
น้ำปั่นอะโวคาโดหวานๆ ฉ่ำๆ จักบาดเด้
ไกลตายแท้ จินตนาการเนี่ยนะก็ โอ้ย จินตนาการเก็บให้ไว แล้วไวๆ แล้วมานอน ไม่เสียแค่นี้นะ
คือว่าเห็นโง่อีไหนมา ไม่เคยลุกเลย
ตอนเลิก
ตอนลุกนี่แหละ ได้ไปเก็บเอาแล้วก็ไปตารางเรานะ
เลิกๆ นะทุกคนเอ้ย เข้าไปก็ฮ้อนวื่นๆ อยู่ได้นี่เนาะ
ฮ้อนกับเตา
ได้เต็มเตาโล่งแล้ว
ยังไม่ครึ่งซ้ำ
โอ้
มาตื่นแต่เช้าเช้ามาตื่นยันแต่9 โมงนั่น
สรุปผลงานจ้า ได้26สอบนะจ๊ะทุกคน ฮะ
เอาแม่ใส่หน้ารถนะ
ใช่หยัง บ่ได้26สอบจ้า
เสื้อผ้า
น้ำแดงก็สิโดดบ่ จะโดดน้ำจ้ะทุกคนเพิ่นฮ้อนแฮง เพิ่นร้อนแฮงจะโดดน้ำนะจ๊ะ โอ้ยคือจะมาแห้งแท้ผักหอมเจ้านี่
โอ้ยเย็นเอ้ยเช้านี้ไปดอกเหล่า ต้องกินโบดำมาปะ โอ้โหดิแห้งดิ
<laughs> น้ำน่ะเขียวยังดำ <laughs> น้ำน่ะดำคือลือคือลือออก โหดโพเนาะ ว้าวจนเสียงบ่ออกแล้วเสียงพาวแล้ว อ่ะแล้วพี่น้องเอ้ยขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้แหละฝากติดตามมื้ออื่นเนาะหาสิลงเต่าต่อนะจ๊ะทุกคน
คันตายก็มาเป็นโรคอื่นดอกโรคมะเร็ง
<laughs>
โอ้
เนาะ
แห้งดีอยากนอนอยู่นี่ชั่วโมงนึงเด้
โอ้ยบ่ได้ว่าเด้อมาหานอนอยู่เฮือนเนี่ยมันสบายพู บายจ้า